แต่ใช่ว่าร้านนั้นน่าอร่อยน้ำจิ้มน่าอร่อยมาก ลองปะ ลองสักสองไม้ สวัสดีค่ะ อ้าวเดินตลาดค่ะทุกคน เพจเพจดี
เคยได้มา ดูของสีมุมชื่อสี คิดถึงหน้ามนยิ่งเหลือ ยังมนพรรษาแห่งเมืองพอเห็นหน้าแฟนพี่แสนมา กลับมา ยโส มานั่งโศกา
เพจ
ยุทธา แต่มองฟ้าสีมนคงทางคิดถึงชม
อ่ะเดี๋ยวถ่ายให้ สามสองหนึ่ง โอ้ ช่วยยอดจัด หนึ่งสอง
เคยเที่ยวเดกันสงกรานต์ผ่านมา ท่าเรือและหาดสวนยางลำเรือลำมูล
ขอตังค์
เหลืองอ่อนมาเธอเที่ยวแถมทาเต็มโขงเจียมเขื่อนสิรินธร เคยได้มา พักผ่อนดูโขงสีปูนเชื่อ
ล่าสุดขอตังค์พระเอกจ่ายแล้วนะคะ นี่ ซื้อลูกชิ้น
คิดถึงหน้ามนยิ่งเหลือ ยังบนพรรษาแห่งเรือพอเห็นหน้าแฟนพี่แสนมา บาง กลับมายโส มานั่งโศกา ยุทธา มองฟ้าสี คิดถึงชม
สวัสดีนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ โอเค สามสองหนึ่ง เดี๋ยวนะ
เราทดสอบ
สาม เดี๋ยว สามสองหนึ่ง
คือหนึ่งสองสามสี่สี่
ก๊อปปี้วางเลยนะเพราะว่าก๊อปปี้ไปแล้ว
สวัสดีครับขออนุญาตทดสอบเสียงครับผม ไมค์ฮอตซี่นะครับ
บ่อะไรเพจได้นี่
เอส พี
โอ้
คือ
นี่พระเอกเออถ่ายรูปเหมือนกันนะคะ
ทดสอบ เช็คหนึ่งสองสามหนึ่งสอง สวัสดีครับครับผมหนึ่งสอง สามสี่ห้า สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทางประจันตคาม
นุชซี่ เม้นเม้นไปขึ้นไหมคะ
พี่น้องทางปราจีนบุรี พบกันอย่างแน่นอนวันนี้กับทีมงานแพรวพราวแสงทองเต็มวงเต็มรูปแบบในค่ำคืนวันนี้
อ๋อ
นะครับผมในค่ำคืนวันนี้นะครับ สวัสดีทุกท่านด้วย
อ่านุชซี่ปักหมุดให้แล้วนะคะซื้อบัตรซื้อตั๋วได้นะคะ
อาจารย์ได้สอนเพลงน้องฮาร์ดบ่ครับ ได้สอนเพลงน้องฮาร์ดบ่ มาใหม่ศิลปินเข้า มาน้องเพลงน้องฮาร์ด
น่ารัก เอฟ ซี น่ารักนะคะ
เตอร์ด้วย เกมหนีด้วย มานะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เอฟ ซี เยอะมากนะคะหน้างานนะคะ
มากเป็นมาสุคนนั่นแหละ
ขายแทบทุกร้านเลยน่ารักนะคะ
มาอยู่ทุกที่แล้ว เดเด้ด้วยนะคะ
มาสอบเบาได้ครับก็มีหนึ่งสอบเบามันลง
โอเค
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
มาขึ้นมาดีดีแสงทอง ซื้อบัตรหรือยัง
ไปได้ครับผมต่อคิวไปได้ผมมาก่อน
บัตรหนึ่งร้อยบาทนะคะ แม่นไหมครับคุณแม่ หนึ่งร้อยบาทนะครับ หนึ่งร้อยบาท
นี่ เอฟ ซี เยอะมากนะคะ
ทดสอบเช็คเช็ค ทดสอบทดสอบเช็คหนึ่งสองสาม
ค่ะ
เย่เย่ เย่เย่
เอฟ ซี เยอะมากนะคะ
ทดสอบทดสอบหนึ่งสองสามสี่เช็คเช็คเช็ค ลองเพลง ผัวขี่ม้าอู้ผัวเจ้าสู้ ขอทนอยู่ดอก
แมนค่ะถ่ายรูปกับ เอฟ ซี นะคะ หน้างานบัตรหนึ่งร้อยบาทหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะอันนี้หอยนางรมนะคะ
โอ้นี่บอกโอ้เพิ่นก็งามปานนี้ตัว
มี เอฟ ซี ก็ให้หอยนางรมนะคะ สวัสดีหนึ่งพันสี่ร้อยท่านนะคะเฮ้ยได้แมงทอดจากได้ได้ลูกชิ้นพี่น้อง ไม่ได้ลูกชิ้น
สวัสดี
หน้างานบัตรหนึ่งร้อยนะคะกลุ่มปิดเราหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะคะ
เว
มาแล้วบอ
บ้านพักสูง
นี่ สวัสดีค่ะ พี่
เอาการแสดงสัญญาณนะครับ โอเคครับ
น่ารักมากใช่ค่ะ เอฟ ซี เยอะมากหน้างานนะคะ
พระธาตุพนม ศาสนสถานอันศักดิ์สิทธิ์แห่งอีสาน บรมธาตุ ที่แสดงถึงความเจริญรุ่งเรืองทางพระพุทธศาสนา ของจังหวัดนครพนม
งานวัดใช่ค่ะ
มาตั้งแต่โบราณกาล
งานวัดโนนสะอาดนะคะ
อาณาจักรศรีโคตรบูรณ์เจริญรุ่งเรือง
สวัสดีค่ะได้ได้ได้แล้วค่ะได้แล้ว
ประดิษฐานบนภูกำพร้า
โอเคได้ค่ะ
ตั้งตระหง่านอยู่ริมฝั่งโขงเชื่อกันว่า ผู้ใดที่ได้มาขอพร
เดี๋ยวเราจะไปดูข้างหน้าเพราะเราจะไปดูโชว์นะคะ
ย่อมสมหวังดังใจปรารถนา
อ๋อทีม ทีมกรมปกครองนะคะ ซื้อบัตรซื้อตั๋วที่ลิงก์ด้านล่าง